สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนที่ 42 หัวข้อเรื่องว่า การตอบแทนบุญคุณ แม่พ่อ การตอบแทนบุญคุณ แม่พ่อ พระองค์ให้เราตอบแทนด้วยธรรมสี่ประการ ยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา ให้ศรัทธาในตถาคต เชื่อการตรัสรู้ของตถาคต และคำสอนของตถาคต ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา ให้ท่านเป็นคนมีศีลจะได้พ้นจากอบาย ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา ให้เป็นผู้ให้ละความตระหนี่ ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา ให้ท่านมีปัญญาละอกุศลละนิวรณ์ห้า ปัญญาจะเกิดเห็นอริยสัจสี่ คือสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป เห็นเกิดดับคือประเด็นของการเข้าสู่ความเป็นอริยะ นี้คือธรรมสี่ประการที่ทำให้กับแม่พ่อของเราดำรงมั่นอยู่ในธรรมสี่ประการนี้ได้ บุตรคนนั้นชื่อว่าเป็นการตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดา เป็นการตอบแทนมารดาบิดาอย่างสูงสุด อย่างอื่นก็ไม่เทียบเท่า แม้เธอจะแบกแม่และพ่อด้วยบ่าทั้งสองข้าง ทำการอาบ การนวด การบิดฟันท่านอย่างดี แล้วท่านอุจจาระปัสสาวะรดเราบนบ่าทั้งสองข้างตลอดทั้ง 100 ปี การกระทำอย่างนี้ยังไม่ชื่อว่าอันบุตรนั้นกระทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดาเลย เพราะมารดาบิดานั้นเป็นผู้มีอุปการะมาก บำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร ดังนั้นบุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา ชื่อว่าอันบุตรนั้นได้กระทำแล้ว ตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดา มันเป็นการตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาที่ท่านชุบเลี้ยงเรามาอย่างสูงสุด ไม่มีอะไรเทียบได้ เพราะท่านกำลังจะได้ความเป็นอริยบุคคลขึ้นมา พระองค์บอกว่าแม้จะยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดิน อันมีรัตนะมากหลายเจ็ดประการนี้ ก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน เราจะตอบแทนด้วยทรัพย์สมบัติขนาดไหนก็ตาม ก็ช่วยแม่และพ่อของเราได้แค่ชาติเดียวเท่านั้น ชาติต่อๆ ไปก็จะเข้ากฎเกณฑ์ที่จะไปสู่อบายทุคติ วินิบากนรกเท่าดินมหาปฐพี ช่วยให้ท่านมีธรรมสี่ประการ ท่านพ้นไปตลอด นี่คือความคุ้มค่ากว่า อย่างเทียบไม่ได้ แค่ให้องค์ความรู้ ให้ท่านเชื่อในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ นี้คือธรรมสี่ประการที่บุตรจะมอบให้แม่พ่อเป็นการตอบแทนอย่างสูงสุด จบตอนที่ 42